ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัดฟื้นเด้อ เวลาขณะนี้ก็ 19 นาฬิกานะครับ 6 นาที ตรงกับวันที่ 30 ตุลาคม 2568 ขึ้น 9 ค่ำเดือน 12 ปีมะเส็งนะครับ ตอนนี้ก็ฝนกำลังตกนะครับ ฝนตก ปานกลางนะครับ ฝนตกดิน ตอนหัวค่ำนะครับ ก็ตกมาเกือบ 30 นาทีแล้วนะครับขณะนี้ จนถึง 19 นาฬิกา 6 นาทีนะครับ ก็ตกนานประมาณ 30-40 นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ยังไม่หยุดนะครับก็รินไปเรื่อยๆ ครับถนนที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือ สามแยกกวนบุญหรือสามแยกเต่างอยนะครับ ถนน2339มาจุด ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2287นะครับ2339มีความยาว 44 กิโลเมตรนะครับ จาก ตรงสามแยกเต่างอยหรือสามแยกกวนบุญไป ก็จะผ่าน กวนบุญ ห้วยหวดเต่างอย นาหลวง บึงสา แล้วก็โคกงอย นะครับแล้วก็เต่างอย ใต้เต่างอยเหนือ ไปออกบ้านน้ำพุงสามัคคีนะครับ ก็จะเป็นสามแยกนะครับข้ามสะพานน้ำพุงไปก็จะเป็น สามแยกนะครับแยกที่เราจะไป ออกศรีวิชานี้คือถนน2339นี้ก็จะ ไปทางซ้ายนะครับไปทางซ้ายเข้าวงเวียนสามแยกแล้วก็จะไปทางซ้าย สำหรับทางขวานี้ก็ ไปตามถนน2358นะครับก็จะไปออก ถนน223บ้านไผ่ล้อม ระยะทาง10 กิโลนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับไปออกนายอนี่ก็ไปออกถนน223เหมือนกันนะครับก็จะไปออกนายอนะครับ โดย แยกตรงแยกก็จะเป็นที่บ้านบึงน้อยนะครับเลี้ยวซ้ายไปทางสกล ไปออก223เลี้ยวซ้ายก็จะเข้าสกลนครนะครับเลี้ยวขวาก็จะไป โคกศรีสุพรรณ นาแกบ้านต้องนะครับก็จะไป จุดถนน112นะครับ เลียบริมโขงนะครับสายริมโขง ก็จะ ไปสิ้นสุดอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี ด้านทางนี้ก็จะไปสิ้นสุดที่จังหวัดหนองคายนะครับสำหรับถนนสาย112นะครับ ก็เข้าไป แล้วก็หนองคายอุดรอีกนะครับก็จะ ระยะทาง52 กิโล อุดร สกลอีกเลี้ยวซ้าย นะครับ จากอุดรสกลไป จากอุดรไปสกลนี่ก็ระยะทาง160 โลนะครับไปตาม ถนน22นะครับ22ก็จะวงเวียนไปมา รอบๆนะครับตอนนี้ก็ฝนลิน สำหรับ บริเวณสามแยก หมวดพื้นเด้อนะครับอยู่นะครับ ก็จับพิกัด ก็จะเห็นนะครับจับ GPS ถนน2287นี้ก็จะอยู่ในเขตจังหวัดมุกดาหารนะครับ ถนน2339นี้ก็จะอยู่ซีกทางจังหวัดสกลนคร นะครับก็จะมาบรรจบ กันอยู่ที่สามแยกควนบุญหรือสามแยกเตางอยนะครับ แต่ป้ายที่เขาติดว่าสามแยกเตางอยนะครับแต่ห่างจาก เตางอย ประมาณ15 กิโลนะครับระยะทาง15 กิโล ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหมวดพื้นเด้อนะครับ นานๆทีก็ตกมาได้หลายวันแล้วครับ แต่ ตกเล็กๆน้อยๆนะครับ หลังวันสองวันที่ผ่านมานะครับ 3 วันที่ผ่านมาก็ตกเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ตกดินนะครับ ภายใน 5 วินาทีนะครับ สามารถเปียกได้ นะครับ ครับก็เอาเสียง ฝนตกใส่สังกะสีนะครับ เป็นเสียงนะครับ เป็นเสียง ฟังเสียงไปเรื่อยๆ ก็อีกไม่นานนะครับ ก็คงจะถึงวันลอยกระทงนะครับ ลอยกระทงคือวันเพ็ญเดือน 12เขาเรียกวันเพ็ญเดือน 12นั้นคือขึ้น 15 ค่ำนะครับ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 12นะครับ ขึ้น 15 เดือน 12อันนี้เป็นเดือนจันทรคตินะครับ จันทรคติ ไม่ใช่เดือนปฏิทินนะครับ สำหรับเดือนปฏิทินนี้ก็จะเป็นเดือน 10นะครับ เดือนตุลาคม เดือนที่ 10สำหรับ เดือน สำหรับเดือนที่เรานับนะครับตามจันทรคตินี้ก็ จะเป็นเดือน 12ตอนนี้ก็ บางหมู่บ้านนะครับก็เก็บเกี่ยว ท่ามกลางฝนตกดินนะครับ ข้าวนี้ถ้าใช้รถเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวข้าวเกี่ยวจะต้องเอามาตากก่อนนะครับ ตากแห้งๆแล้วค่อยเก็บเข้ายุ้งเข้าสาง นะครับข้าวถึงจะไม่เน่านะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่อง หมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับรายงานฝนฟ้า อากาศที่อยู่ทาง เขตติดต่อระหว่างจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับขอบคุณสวัสดีครับ